ครับสำบายดียามแรงๆใกล้สิค่ำที่บ้านสวนวัชรพลคือเก่าเหมือนเดิม <laughs> มาให้อาหารปลา รดน้ำต้นไม้ด้านบน เวียกแต่ละมือ แต่ละเว้น <laughs> เวียกงานแต่ละวันไม่ปล่อยเวลาให้สูญเปล่า มือต้นไม้ต้นไร <laughs> ดูแลยังบ่ทันเรียบร้อยดอก มันบ่ทัน เลี้ยวเขาเลี้ยวน้ำคักปานใด เออ อากาศก็เป็นร้อนร้อนหนาวหนาวพี่น้อง บ่คือยามหนาวจังแม่นเด้ ปกติได้ต้มน้ำอาบเด้เนาะ <laughs> ผมให้น้ำต้นไม้ เอาเครื่องออกมาตัดหญ้ามันก็ตัดไปเพราะว่าย่าน หมอเขาบ่ให้ทำงานเอ่อเกี่ยวกับเครื่องจักร รอไปเจ้าน้อยเนาะ อยู่ไปเจ้าว่างแค่ข้าว <laughs> รอให้ลูกให้หลานเขามาตัดเอา ปล่อยระบบน้ำ เอ่อใส่ต้นไม้หอดใส่แล้วพวกมือเว้นก็บ่ได้งานลงมาเบิ่ง ปล่อยระบบน้ำหยด เออคือจะหอดที่ดอกแถวนี้แหละ แต่ละแถวแต่ละโซน โอเค โอเค ผ่าน ผ่านผ่านระบบ ผ่านระบบผ่านระบบ บรรยากาศ โซนผู้เมืองบ้านเฮาใกล้สิค่ำพี่น้องเอ้ย <laughs> ตอนใกล้จะค่ำ ดวงตะวันกำลังจะ ลาลับเหลี่ยมเขาเมงไปแล้วตกเอ็นไงพอดี <laughs> อากาศ ก็เป็นห่อนห่อนหนาวหนาว รวมหนาวเย็นจ่อยๆดิ เป็น ข่ายฝนตกแน่บ่ตกแน่ <laughs> ไหวเขาสนะ นี่คือบรรยากาศ ส่วนภูเมือง หมู่บ้านอิงดอยเขาเอิ้น ผมก็ลงให้พี่ให้น้องเบิ่งสี่สมือแล้วพี่น้องเอออย่าเฝ้าเบื่อเด้อ <laughs> เออ อย่าเพิ่งเบื่อที่ลงไปสิตลอดหลายปีหลายศาสตร์อยู่นี่ ตลอดไปที่ยังมีลมหายใจอยู่ เออผมบ่ทันได้มาใส่ปุ๋ยผักข้าวนี่ เออบ่ทันได้มาใส่ปุ๋ย เดี๋ยวนี้คือ เบิ่งระบบน้ำอยู่ <laughs> เออข้าวน้ำหอมผมก็ได้ อืม มื้อต่อไปก็สิ วานลูกวานหลานแล้วมาซอยเอาหญ้าออก ใส่ปุ๋ยไป ตกแต่งต้มต้นเอางาที่มันแห้งออก ใบขาดมันเพิ่น <laughs> มันเหลือแต่ใบขึ้นมาใหม่ๆสร้างโคนสร้างลำต้นไป เอ้าพ่อพ่อกับพี่กับน้อง แรงๆมื้อนี้ครับว่าบ่หลายอย่าห่างดอกเมื่อย <laughs> เมื่อย เบื้องต้นมะพร้าว ต้นไม้ต้นไหลไปน้ำ กำลังปรับระบบ ปรับระบบ น้ำหยด ปรับระบบน้ำหยด ครับว่าเปิดให้มันไหลมือรถนะ เออ อันนี้ก็จะเปิดไปช่วง แรงๆเนี่ยมันไหล ซ้ำคำ โอเคไหลอยู่ มันก็ไหลอยู่ มันก็ไหลเต็มไตจังประมาณเนาะไฟใส่แรงเว้นนี่ อ่ะสำบายดีช่วงค่ำๆมื้อนี้ครับผม ที่บ้านสวนวัชรพล สวนอิงดอยนางิ้ว เที่ยวในหมู่จะได้เว้นเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศก็เป็นจังซี่ละ บรรยากาศก็น่าแรงนะครับ อ่ะสำบายดีขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อนะครับ